สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ ถ้าตลาดยังคงทำเงินยาก เซียนนักเทรดเนี่ย เขาจะไม่เฝ้าจอนะครับ ไม่ฝืนเทรด แต่จะ ทิ้งจอไปเลยครับ ทิ้งการเทรดไปทำงานอดิเรกที่เขาชอบนะครับ ผมได้ไอเดียนี้มาจากนะครับ จากทวิต ของคุณจอห์นบอยค์นะ บอยหรือโบอีกไม่แน่ใจนะ เขาเป็นคนเขียนหนังสือ Monster Stock แล้วก็หนังสือหลายเล่มดีนะครับ ของของคุณจอห์นบอยดีมากเลยนะ เสียดายที่ไม่มีใครแปลเป็นภาษาไทยนะครับ เขาได้บอกว่า เมื่อลิเวอร์มอร์เนี่ย ไปตกปลาหรือ วันเนี้ย จอห์นร็อบเปลเนี่ย น่าจะเป็นคนเนี้ยร็อบเปลที่เป็น market wizard หรือใครสักคนที่ดังๆนะครับ เขาจะไปตีกอล์ฟแล้วก็มิเนวินี่เนี่ยไปตีกลองนะครับ คุณรู้เลยว่านี่เป็นช่วงเวลาที่ตลาดมันทำเงินยากครับเนี่ย นี่เป็นสิ่งที่เขาบอกนะครับ เขาบอกมาว่า ถ้าตลาดมันทำเงินยากเนี่ยเซียนนักเทรด เขาจะ ไม่เทรดครับ เขาจะไปทำสิ่งที่เขาชอบครับ เป็นงานอดิเรกเขาครับ อย่างเรื่องมอนี่ชอบตกปลาใช่ไหม เจมส์เจมส์ร็อบเปลเนี่ยเขาก็ไป ตีกอล์ฟ พี่มาร์กเองเนี่ยนะ ถ้าที่ผมดูใน ในใน Twitter แกเนี่ยแกจะมีสองอย่าง ถ้าไม่ยิงปืนก็ ตีกลอง ตีกลองมันก็เห็นแต่ยิงปืนเห็นบ่อยครับก็คงประมาณนั่นแหละ คงประมาณละทำงานอดิเรกเขาแกนะ เหตุผลคือทำไมถึงเขาถึงไม่เทรด ผมผมเอาลิงก์เอาเอาอีกเรื่องหนึ่งที่มา เป็นเหตุเป็นผลกันคือว่ามันทำเงินยากครับ ยิ่งฝืนเทรดในช่วงที่ตลาดทำเงินยากนี่จะเกิดการดรอดาวครับ คือกำไรมันหายไปอะพูดง่ายๆนี่ผมชอบอย่างที่คุณนิชิตเมธาคนนี้ก็จะเป็น เป็นหนึ่งในนักเทรดที่เขาไปแข่ง ยู เอส Investing Champion นะครับ แล้วก็ เป็นระดับท็อปเลย ปั้นพอร์ตระดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะคนนี้นะ บอกว่า most active trader investor นี่เอ๊ะ active นี่ผมไม่แน่ใจผมแปลถูกป่ะนะ น่าจะเป็นนักเทรดที่เขา เขาเทรดอะนะ อาจจะไม่หมายความว่ากระตือรือร้นก็ได้แต่เป็นนักเทรดที่แบบ เออนั่นแหละ มันนั่นแหละ กระตือรือร้นก็น่าถูกแล้วนะ สาเหตุที่นักเทรดกระตือรือร้นส่วนใหญ่เนี่ยนะ ล้มเหลวในการสร้างผลตอบแทนทบต้นอย่างสุดยอดนั้น ไม่ใช่เรื่องของการได้กำไรน้อยในตลาดทำเงินง่ายหรอกนะ ทำได้เยอะครับ ทำได้เยอะเพียงแต่ว่า ในตลาดที่เนี่ย ตลาดที่ tough market นะแต่ทำเงินยากอะนะครับ เป็นอะไรนะ เป็น hard penny นะ ตลาดตลาดทำเงินยากเนี่ย พวกเขายังคงเทรดอยู่ครับ หยุดเทรดไม่เป็นครับ <laughs> นี่นี่คือปัญหาใหญ่นะ ปัญหาใหญ่ของนักเทรดส่วนใหญ่คือหยุดเทรดไม่เป็นครับ และทำให้ draw down ครับ draw down ในช่วงเวลาที่ ช่วงเวลาที่ตลาดมันทำเงินยาก ประเด็นนี้ผมเอาไปใส่ในในอีบุ๊กเล่ม เทคนิคผมนะครับ คือ ผมถ้าผมจำไม่ผิดจะมีจะบอกว่า การที่คุณจะเป็นนักเทรดอย่างแท้จริงนั้น เขาวัดกันที่ คุณรู้ว่าเมื่อไหร่จะหยุดเทรดครับ โอ้นี่ผมว่ามันมันเป็นเป็นคำคมที่แบบ เออว่ะ มันแทงใจดำผมมากเลยเออจริงๆว่ะ ถ้าคุณอยากเป็นนักเทรดที่มันที่มันเป็นแท้จริงนะที่เก่งจริงนะที่ที่มีศักยภาพพอที่จะทำเงินได้นะ ต้องรู้จักหยุดเทรดครับ เหตุผลว่าอะไรครับ เพราะเนี่ย การหยุดเทรดในช่วงที่ตลาดทำเงินยากอะ่ะ มันป้องกันคุณไม่ให้ดอดาวไง ผมเขียนเล่มเนี้ยมันจะมีมันจะมีหน้าหนึ่งที่ เออ ผมเพิ่งไป ไปแปลงไฟล์นะ แปลงไฟล์จาก พี ดี เอฟ ไปเป็นอ่าเป็น อี พับ เนี่ย ดูเล่มนี้ศาสตร์และศิลปะการปั้นพอร์ตเนี่ยโอ้ผมยังทึ่งตัวเองนะ เขียนได้ไงวะ <laughs> ประเด็นหลายประเด็นแบบเฮ้ยเฮ้ย เออว่ะ ใส่ได้ไงเนี่ย ประเด็นนี้มันดีมันเลยมากเลยมันมันมัน มันสอดคล้องแล้วมันมันก็มี มีที่มาที่ไปเชื่อมโยงกันเออผมเออผมชอบนะไปไปมาเออทึ่งตัวเองทำได้ไงว่าใส่ได้ใส่ได้เยอะดี แล้วก็มีประเด็นที่ที่มันมีมีประโยชน์จริงนะเออผมชอบแบบเนี้ย ซึ่งทึ่งตัวเอง <laughs> กลายเป็นคนที่เออทึ่งตัวเองใส่ได้ไงวะเนี่ย เล่มเนี้ยผมพูดถึงประเด็นของอ่า ผมผมได้แรงบันดาลใจมาจาก หนังสือที่ชื่อว่า Trading in the Zone นะโซนแห่งเทรดเดอร์ ผมไปสะดุด คำพูดของคุณมาร์คดักลาสบอกว่านะ ความต่างระหว่างนักเทรดที่ดิ้นรนอยู่เนี่ย กับนักเทรดที่ร่ำรวยนั้น ต่างกันนิดเดียวครับ คือ นักเทรดดิ้นรนนั้นเขาไม่ดูแลเรื่อง equity curve ครับ equity curve ของนักเทรดดิ้นรนนั้นผมผมแยกในเล่มนี้ผมแยกเป็นนักเทรดหมูฮะ หนึ่งกลุ่มแรกเลยนักเทรดหมู กลุ่มที่สองคือนักเทรดหมูผู้อยู่รอด กลุ่มกลุ่มที่สามคือนักเทรดรวยครับ นักเทรดหมูผู้อยู่รอดนั้นแตกต่างจากนักเทรดรวยอย่างเดียวครับ คืออะไรครับ เขาไม่บริหาร equity curve ครับ equity curve ของนักเทรดหมู ผู้อยู่รอดนั้น คือเนี่ย คือนี่ครับคือ เขาหยุดเทรดไม่ได้ครับ เขามีปัญหาเรื่อง drawdown ครับ พอ drawdown เนี่ยครับ ตลาดแย่แล้วหยุดเทรดไม่ได้กำไรคืนกันไปครับ หรือพอร์ตเนี่ย สมมติพอร์ตติดลบไปสัก ติดลบไป สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เมื่อเปรียบเทียบกับนักเทรดเซียนนะ เขาหยุดครับ พอตลาดดีถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ซื้อที่จุดต่ำสุดก็ตามนะแต่ว่าตลาดดียืนยันแล้วเขาเข้าซื้อเนี่ย นักเทรดที่สำเร็จอะครับ เขานับหนึ่งปั้นพอร์ตเลยนะแต่ว่า นักเทรดที่ล้มที่อ่านักเทรดที่ที่เป็น นักนักเทรดหมูผู้อยู่รอดเนี่ย ต้องเริ่มต้นนะครับด้วยการทำกำไรเพื่อที่จะ คืนดรอดาวครับ ฟื้นฟื้นที่ดรอดาวกลับไป สมมตินะสมมตินักเทรดที่สำเร็จเนี่ยเขาเริ่มนับหนึ่งแต่ว่านักเทรดที่นักเทรดหมูผู้อยู่ผู้อยู่รอดเนี่ย ต้อง เริ่มจากลบอะครับสมมติลบลบสิบเนี่ยต้องฟื้นจากลบสิบขึ้นมา ให้กลับมาที่ศูนย์ครับ ขณะที่นักเทรดรวยเนี่ยเขาเขาไปสิบแล้วใช่ไหม นักเทรดรวยไปสิบแล้วนักเทรดที่นักเทรดหมูอยู่รอดเนี่ยเพิ่งมาถึงศูนย์เองฮะ <laughs> นี่นี่คือความต่างที่ชัดเจนนะ ผมว่าประเด็นเนี่ยมัน มันกระแทกใจผมมากเลยที่ผมผมไปโพสในในเพจเซียวบุ๊กกันนะ เออว่ะจริงว่ะ มันทำให้ผมเข้าใจว่าทำไมผลงานผมยังคงย่ำแย่อยู่ คือผมเนี่ยทำเงินแต่ละปีได้นะคือผมผมไม่ ไม่ได้อ่า ไม่ได้ขาดทุนหนัก แต่ประเด็นคือเงี้ยมีปัญหากันนะ พอพอตลาดแย่ก็ยังคงฝืนเทรดอยู่ยังคงฝืนเทรดอยู่ทำให้ดอดาวไงดอดาวแล้วก็เอาคืนเนี่ย ช่วงเวลาที่ พูดง่ายๆมันเมื่อกี้คือว่า นักเทรดสำเร็จอะเขาเขาไปสิบแล้วผมเพิ่งฟื้นกลับมาที่ที่หนึ่งเอง ฟื้นกลับมาที่ศูนย์เนี่ยเพราะว่าผมต้องฟื้นจากที่ดอดาวขึ้นมาไงเออ มันคล้ายกับว่ามันจะมีคำคมหนึ่งเขาบอกว่า เออเราขุดหลุมอะใช่ไหม การเทรดในช่วงที่ตลาดมันมัน มันย่ำแย่หรือตลาดที่มันเป็น hard penny เนี่ยตลาดทำเงินยากนะ เป็นเหมือนว่าเราขุดหลุม ฝังตัวเองลงไปอ่ะขุดหลุมพาตัวเองลงไปข้างล่างอ่ะใต้ดินอ่ะ พอเราไม่หยุดเทรดไงดอดาวเหมือนกับเราขุดหลุมลงไปอะครับพาตัวเองลงไปใต้ดินอ่ะ พอตลาดดีครับนักเทรดเซียนเขาอยู่บนบนพื้นอ่ะเขาก็ไปต่อได้ใช่ไหมแต่เราต้องปีนจากจากหลุมขึ้นมาเนี่ยนี่เปรียบเทียบลักษณะง่ายๆนะทำไมเราควรหยุดเทรดในช่วงที่ตลาดที่ตลาดมัน มันย่ำแย่หรือตลาดที่มันทำเงินยากครับ สำคัญนะครับสำคัญมากเลยเนี่ย เนี่ยจุดที่สำคัญครับผมว่าถ้าคุณพยายามทำความเข้าใจนะแล้วก็พยายามจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้นะปรับทัศนคติได้ แต่เรื่องนี้ผมว่ายากนะยากมากยากมากจริงเพราะว่า มันจะสะท้อนถึง เขาเรียกว่าผมผมมองว่าเป็นจิตใต้สำนึกเราคือเราอยากลุยเร็วอะ เรากระตือรือร้นอะเราเป็น active เราอยากอยากจะทำเงินให้ได้เยอะๆไวๆอะเราคิดว่าเนี่ยตรงนี้อาจจะเป็นโอกาสแล้วก็ได้แต่จริงๆอะตลาดมันมันยังไม่ชัวร์ไม่ confirm แต่เราก็อยากจะสู้อยากจะสู้เผื่อว่าเราสู้แบบนักพนันอะเราเผื่อว่าเอ้ยตลาดมันน่าจะถึงจุดต่ำสุดแล้วล่ะซื้อเนี่ย ซึ่งกลายเป็นว่าเป็นการสู้ในช่วงที่ hard penny อะ สู้แบบที่ว่า risk reward มันมันมันไม่คุ้มค่ากับการเสี่ยงเสียเวลาคือยิ่งเทรดไปก็ยิ่งเสียเงินเปล่าครับนะ เสียเวลาขาดทุนตัดขาดทุนไปเนี่ยเนี่ยตรงนี้สำคัญครับ พูดง่ายนะครับ พูดง่ายแต่ทำยาก โอเคละอาจจะมีคนที่เขาอัจฉริยะผมอะไรก็ตามเทรด ผมเทรด ผมใช้กลยุทธ์ ผมใช้ setup ผมไม่สนใจ mindset เลยอ่าผมอ่ะคุณก็เทพแล้วล่ะ คุณคงรวยเป็นเก่งกว่าบัฟเฟตต์ละก็ยินดีด้วยครับ แต่ว่าใครก็ตามครับที่เป็นนักเทรดที่เออ humble ละเจียมตัวเองว่าตอนนี้ฉันยังแย่อยู่เว้ยฉันยังมีปัญหาอยู่เนี่ย การเทรดที่ที่มีปัญหาอยู่ เจอการขาดทุนที่มันซ้ำซากแก้ไม่ได้นะเนี่ย ลองครับ ลองกลับมาที่ mindset ฮะสำคัญครับ คือเรื่อง mindset เรื่องของ psychology เนี่ย มันมีไว้สำหรับคนที่เอ่อเรียกว่าชีวิตไม่ราบรื่นน่ะ คนที่มีแต้มต่อต่ำกว่าคนที่ฉลาดนะครับ แต่คุณอยากรวยใช่ไหมล่ะ คุณเป็นคนที่โง่ แต่คุณอยากรวยอ่ะ แล้วคุณมีอุปสรรคชีวิตเยอะ หรือคุณมีปัญหาทางทาง mindset อยู่ครับ ต้องแก้ตรงนี้ครับ ละไว้ซะ คนที่เขาเออ เขาเก่งละ เขาเข้ามาแล้วเขารวยเลย เขาฉลาดเลยก็เรื่องของเขาไปนะ เขาคงนั่นแหละ เป็น market wizard ในอนาคตแหละ แต่เราเนี่ย เราอย่าไปเทียบกับพวกนี้ครับ แต่สนใจมัน เรากลับมาในสิ่งที่เราอยากจะแก้ไขมัน โดยเฉพาะเรื่อง mindset เนี่ย เนี่ย ผมนะ ผมมี ผมยอมรับผมมีจริงๆเรื่องเนี้ยคือ ผมมีปัญหาเรื่องของการหยุดเทรด หยุดเทรดไม่ได้ครับ ก็ ก็ลองหาเหตุผลอยู่นี่เนี่ย ผมเขียนหนังสือไปเกี่ยวกับการที่เออการที่ถ้าเกิดการ losing trade ขาดทุนต่อเนื่องกันมาเนี่ย ก็หยุดเทรดไปเนี่ย ก็ทำได้นะครับ แต่ว่ามันมันยังไม่ดีพอไง เออ แต่ผมไปเจอประเด็นเนี้ยสองสองประเด็นเนี่ยนะ มา มาเมิดกันเนี่ยเออ มันทำให้เกิดชุดความเชื่อใหม่ที่ที่มีน้ำหนักมากกว่าเดิม ผมว่าเนี่ย คนที่หัวแข็ง คนที่อีโก้จัด ผมนี่อีโก้สูงมากนะ อีโก้จัด คนที่เป็นสันดานอะสันดาน สันดานหนา <laughs> เลยนะ เรียกว่าคนที่มีอีโก้สูง แล้วก็ต้องต้องแก้ด้วยการเจอของแข็งๆอย่างผมเนี่ย ต้องต้องหาจุดเปลี่ยนครับ ไปเจอประเภทคำคมที่ทำให้เออฉุกคิดได้แล้วก็มันน้ำหนักมากพอที่จะตอกย้ำให้เรา ให้เราแบบเออ มึงต้องหยุดแล้วนะ มึงต้องเริ่มต้นแค่นี้พออะไรเงี้ย มันจะทำให้เราเห็นนะครับ คนประเภทอย่างผมนะ คนประเภทที่เออถ้าคุณเจียม ถ้าคุณเจียมตัวคุณ humble ป่ะเนี่ย เออ คุณก็เป็นแบบผมแหละ ที่ว่าหยุดเทรดไม่ได้ อ่า ที่ว่าเฮ้ย พอตลาดดีก็ทำเงินได้แต่พอตลาดแย่ก็คืนกำไรไปเนี่ย เออ เนี่ย ลองกลับมาปรับเรื่อง mindset ให้ดีครับ โดยเฉพาะเรื่องราวการบริหาร equity curve ครับ หยุดเทรดให้ได้ครับ ฝึกให้ได้ครับ อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะ ปี สอง ปี สาม ปี แต่ว่าถ้าคุณเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหยุดเทรดได้จริงๆนะ อย่างพี่มาร์กบอกว่าเขาจะไม่ยอมให้ไม่ยอมให้พอร์ตเขาเนี่ย draw down เกิน สอง หลักครับ คือดรอดาวได้แต่อย่าเกินสองหลักคือไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาจะเป็นกฎงั้นถ้าถ้าเกินปั๊บหยุดเลย หรือหรือถ้ารู้ว่าไม่ไหวแน่ก็หยุดเลยนี่เป็นหลักการนะก็พยายามใช้ผมพยายามใช้หลักการคือดูที่ที่เซียนเขาทำเป็นยังไงอ่ะดูซิคำคมนี่อะไรเอามาเอามาเหมือนกันครับมารวมกันแล้วกลายเป็นว่าตกผลึกตัวเองครับสำคัญมากเลยนะคือ เราต้องตกผลึกตัวเองครับ การเทรดมันเป็นเกมเกมของการที่เราสู้กับตัวเองครับ เราสู้กับการคิดเองเออเองแล้วครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณจะแก้นะ ต้องแก้ด้วยการเปลี่ยนครับ หาทางไงก็ได้ทำให้ตัวเองเปลี่ยนมุมมองให้ได้ครับผมว่านี่สำคัญนะครับ ก็เป็นไอเดียนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้คือ ในช่วงตลาดแย่ๆนะ หยุดเทรดได้ครับ อย่า ขุดหลุมฝังตัวเองครับนะ รอให้เป็นครับเย็นให้พอรอให้เป็นครับเก็บเงินสดเอาไว้อยู่เฉยๆครับ อย่าให้ดอดาวเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ครับยิ่งดอดาวน้อยยิ่งดีครับเพราะว่าพอตลาดดีปั๊บเนี่ย คุณจะเริ่มต้นนับหนึ่งปั้นพอร์ตได้ทันทีครับสำคัญครับนี่คือจุดต่างนิดเดียวครับ ของนักเทรดหมูผู้อยู่รอดครับคือการหยุดเทรดได้ครับลดลดขนาดดอดาวให้ได้มากเท่าไหร่เนี่ย ยิ่งมีโอกาสรวยและปั้นพอร์ตได้เร็วกว่านั้นครับเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ